รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ5ร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิง5วาไรตี้
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพรรณรายรายการบันเทิง5วาไรตี้เช้าสดใสแบบนี้ แล้ววันนี้นะคะเห็นพี่มุกแต่งตัวแบบนี้ก็ในช่วงเทศกาลPride Monthนะคะ ของเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งจัดกันนะคะทั้งทั่วโลกและทั่วประเทศไทย แต่ก่อนอื่นนะคะท่านผู้ชมคะไปพบกับช่วงลูกทุ่งบันเทิง5วาไรตี้วันนี้มีเพลงดังกระแสฮิตนะคะ โดยคุณยอดกวีมณีชัยไปรับชมกันเลย
ช่วงลูกทุ่งบันเทิง5วาไรตี้
เสียงไก่มันโกงคอคัน มันร้องประชันเอกเอกเอกผมชอบฟังตอนผมยังเป็นเด็ก เสียงเอกอีเอกเมื่อจวนฟ้า แดงเสียงไก่ตั้งใจขันมาให้รู้เวลาว่า จวนใกล้แจ้ง ไก่ตะโกนเสียจนคอแห้งแล้วเราจะแกล้งนอนอยู่ทำไม เอกเอกเอกตื่นเสียที่เถิดรีบลุกขึ้นเถิดอย่ามัวหลับไหล แบ่งเวลา ไปนา ไปไร อย่านอนตื่นสายตอนข้าวยากมากแพง เสียงไก่มันโกงคอคันทุกวันทุกวันมันไม่นายแน่ เราคนจนต้องทนถึงเหนื่อยแรงไก่มันขันแข็งเตือนว่าแจ้งอีกวัน เอกเอ กเอกตื่นเสียที่เถิดรีบลุกขึ้นเถิดอย่ามัวหลับไหล แบ่งเวลา ไปนา ไปไร อย่านอนตื่นสายตอนข้าวยากมากแพง เสียงไก่มันโกงขอคันทุกวันทุกวันมันไม่นายแน่ เราคนจนต้องทนถึงเหนื่อยแรงไก่มันขันแข็งเตือนว่าแจ้งอีกวัน
ปักเกยปักใต้บ้านเราเดี๋ยวนี้เงียบเหงาและขาดเจ้าคนดี หายวับไปกับใคร หายวับไปกับใครไม่กลับหาดใหญ่และเมืองใต้หลาย ปี อยู่ในแล้วทูลหัว พี่ตามจนทั่วทั้งธานี หาดใจตามมาบางกอกมีคนละเขาบอกว่าไปชนบุรี เมืองชนมีคนเขาว่าเห็นแก้วตาอยู่ดอนธานี ไปอุดรยิงอ่อนสวงเฮิงเออเฮอ เขาว่าผมป่วยอยู่เพชรบุรี มาเมืองเพชรเห็นแต่ต้นตาลเมืองเพชรเห็นแต่ต้นตาลแม้เงานงคลานเจ้าก็ไม่มี หรือน้องไปเชียงไม่จะไปทำไร เล่าคน ดี ขึ้นเนื้อตามนางกลับตายเขาว่าน้องย้ายไปลพบุรี มาเมืองลบไม่พบน้องยิ่ง เห็นแต่พวกลิงมันนั่งกินโรตี กลับตายได้ข่าวจากพ่อ กลับตายได้ข่าวจากพ่อน้องไข่สตออยู่ปัตตา นี หรือน้องไปเชียงไม่จะไปทำไร เล่าคน ดี ขึ้นเนื้อตามนางกลับตายเขาว่าน้องย้ายไปลบ บุรี มาเมืองลบไม่พบน้องยิ่ง เห็นแต่พวกลิงมันนั่งกินโรตี กลับตายได้ข่าวจากพ่อ กลับตายได้ข่าวจากพ่อ น้องไข่สตอ อยู่ปัตตา นี
และต่อไปนะคะไปพบกับกิจกรรมดีๆนะคะกับช่วง Pride Month เดือนมิถุนายนนะคะไปพบกับการเดินทูบนะคะจะน่ารักสดใส Love is Love แค่ไหนไปรับชมกันเลย
กิจการ Pride Month นะคะ แห่งเทศกาล Pride Month แห่งปีนะคะ แล้ววันนี้นะคะจัดยิ่งใหญ่แห่งปีกับโรบินสันไลฟ์สไตล์สุขสมานบันเทิง5วาไรตี้ช่อง 5 ของเรานะคะ และวันนี้ได้รับเกียรติจากนางงามนะคะ LGBT ของเรานะคะ และวันนี้นะคะเรามาแบ่งความสุขความรักกับกิจกรรมดีๆบันเทิง5วาไรตี้กับ Pride Month นะคะโอ้บอกเลยว่านี่กิจกรรมของเรานะคะ Love is Love ค่ะ
ถ้าเช่นนั้นไปพบกับช่วงสัมภาษณ์ Miss LGBT Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello Pride Month เราจะต้องมานะคะ เฉลิมฉลอง Pride Month กันในเดือนนี้ค่ะ ความแตกต่างอย่างสร้างสรรค์นะคะทำให้โลกนี้สวยงามค่ะ ก็เอย่านะคะก็ขอร่วมโปรโมทนะคะ Pride Month นะคะสำหรับความเท่าเทียมนะคะ ในทุกๆความแตกต่างค่ะ
สวัสดีค่ะ แบมบี้ สุรพร เจตเขตการ Miss LGBT Thailand Friendship 2023 ค่ะ เราได้มาร่วมงานที่โรบินสันศรีสมานนะคะ เป็นงาน Pride เพื่อ celebrate เดือนแห่งความหลากหลายนี้นะคะ กับคอนเซปต์ที่ว่า Love is Love นะคะ มีพื้นที่ในความหลากหลายที่ทุกคนสามารถมาแสดงออกได้ แล้วก็มาร่วมเฉลิมฉลองในเดือน Pride Month นี้ไปด้วยกันนะคะ บนความหลากหลายบนโลกใบนี้ค่ะ
โน้ตอดิเรกเรือนปิน Miss LGBT Thailand 2024 ค่ะ ซึ่งในเทศกาลของเดือน Pride Month นี้นะคะ โน้ตก็อยากจะให้ความเท่าเทียมอะค่ะเกิดขึ้นในสังคมอย่างแท้จริง ก็อยากจะส่งเสริมให้ความหลากหลายทางเพศนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลย เพื่อที่จะให้เราทุกคนเนี่ยอยู่ในสังคมร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ วีวีชัญญาภากิติและจนวงศ์ Miss Equality Thailand 2024 ค่ะ ต้องขอขอบคุณบันเทิง5วาไรตี้โรบินสันศรีสมานที่ให้โอกาสกับพวกเรากลุ่ม Miss LGBT Thailand แล้วก็กลุ่มเด็กๆนะคะ ที่กล้าที่จะแสดงออกได้มาเดินขบวนภายในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาร์มนะคะอนิวัฒน์เพ่งจำเร็จค่ะ First Runner Up Miss LGBT Thailand 2024 ค่ะ เราก็มีการทำกิจกรรมเกี่ยวกับ Pride Month เกิดขึ้นนะคะ และกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ ก็ยิ่งเป็นการตระหนักค่ะ ให้กับผู้คนในสังคมค่ะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแห่งความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางเพศ เชื้อชาติศาสนา เพราะว่าเราทุกคนก็คือมนุษย์เท่ากันนะคะ
สวัสดีค่ะ บิวณัฐวุฒิบุญรอด Miss Best Ottawa Award 2024 จากเวที Miss LGBT Thailand นะคะค่ะบิวจะฝากทุกคนค่ะรณรงค์สมรสเท่าเทียม หรือว่าความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะ อย่าจำกัดเพศของพวกเรา เพราะคนทุกคนก็คือคนเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็มออนนะคะ เขมจิราวัฒนาโรจน์รองชนะเลิศอันดับ 3 Miss LGBT Thailand 2022 ค่ะ ในเดือน Pride Month ของเรานะคะ เป็นเดือนที่พวกเราชาว LGBT ได้แสดงจุดยืน ได้แสดงตัวตนของแต่ละคนนะคะว่าทุกความหลากหลายคือความไม่จำกัดค่ะ
เนยนะคะ โชติกาโยธินตระกูลค่ะ Miss LGBT Thailand 2021 ค่ะ งาน Pride เนี่ยถูกจัดขึ้นในห้างสรรพสินค้าค่ะ เพราะว่าจะเป็นในหนึ่งสถานที่ที่ทำให้ทุกครอบครัวนะคะ ได้ตระหนักว่าบรรดาสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น LGBTQIAN+ นะคะ ก็จะสามารถดูแลกันยังไงพ่อแม่สามารถบอกลูกหลานได้แบบไหนนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆอย่างหนึ่งที่จัดขึ้นในวันนี้ค่ะ แล้วก็หวังว่าทางโรบินสันศรีสมานนะคะ จะจัดกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆ ปี เพื่อส่งเสริม LGBT ในครอบครัว แล้วก็การดูแลตัวเองในครอบครัวค่ะ
บูมี่คเนชาบารมีไพศาลค่ะ Fourth Runner Up Miss LGBT 2024 ค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามในเดือนนี้นะคะ อยากจะขอผลักดันในเรื่องของการสมรสเท่าเทียม การสมรสระหว่างบุคคลกับบุคคลค่ะ ให้เกิดขึ้นจริงและบรรจุลงในตัวบทกฎหมายอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามขอบคุณค่ะ
และไปพบกับการเดินแฟชั่นโชว์ Pride Month โดย Miss LGBT Thailand ค่ะ
อดิเรกเรืองปิ่น Miss LGBT Thailand 2024 ค่ะ โชติกาโยธินตระกูล Miss LGBT Thailand 2021 ค่ะ ชัญญพัฒน์กิติเลิศชนวงศ์ Miss Quality Thailand พเนชาบารมีไพศาล Miss LGBT Thailand ซุปตาไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ณัฐวุฒิบุญรอด Miss Best Ottawa Award 2024 ท่านต่อไปนะคะอนิวัฒน์เพ็งจำรัด Runner Miss LGBT Thailand 2024 สุรพรเจตเหตุการณ์ Miss LGBT Thailand เป็นเชชาริตาทรงเสน่ห์น้องเชอรี่ค่ะ Miss ซุปตาพลัสไซส์ไทยแลนด์ สุภเลิกวัฒนาโรจน์นะคะ Miss LGBT Thailand 2022 ค่ะ คุณเอกชัยธรรมบุตรผู้อำนวยก กองประกวด Miss LGBT Thailand
และก็มีกิจกรรมพิเศษมอบถ้วยรางวัล Queen Pride Month แห่งปีใครจะได้เป็น Queen
คุณอนิวัฒน์พิจำนาค่ะ รองอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่ สุรพรเจนเขตกันค่ะ รองอันดับสองได้แก่ สุภเลิกวัฒนาเลิศค่ะ คุณอดิเรกเรือนปิ่นค่ะ รับถ้วยไพรมันแห่งปีค่ะ คุณโชติกาโยธินตระกูลขวัญใจนะคะโรบินสันไลฟ์สไตล์และบันเทิง5วาไรตี้และคุณชัญญาพัฒน์กิติเรจนะวงศ์ค่ะชเนชาบารมีไพศาลค่ะ คุณณัฐวุฒิบุญรอดค่ะ ชาริตาทรงเสน่ห์น้องเชอรี่ค่ะ คุณเอกชัยธรรมบุตร
และช่วงต่อไปไปพบกับน้องๆหนูๆเยาวชนคนเก่ง มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ Pride Month
เด็กหญิงสิรินสายอาภรณ์น้องหงค่ะ น้องเอวาค่ะ เด็กหญิงปียาวดีสายอุดมน้องวดีค่ะ น้องกัญญวีคำแหงพลน้องชีวาค่ะ เด็กหญิงพลกนกโภคาพันธ์น้องน้ำข้าวค่ะ เด็กหญิงกัญญลิศทิพย์วิเศษน้องสองค่ะ นัทนันบัวเพชรน้องอะตอมค่ะ น้องพิรสาพี่ลิสาปองทองน้องใบบุญค่ะ มณฑการวีรัชกรเกียรติน้องพีมค่ะ พัดสอนทองกรสิงห์เขาน้องวันใหม่ค่ะ น้องโพสค่ะ น้องเพจ น้องข้าวหอม เด็กหญิงพีชยาวิบูลย์ค่ะ วุฒิพัฒน์ไทยขยายน้องเก่งค่ะ เด็กหญิงรสรินนาคงามน้องมิวสิกค่ะ เมธากรพัฒนานุกูลน้องเจ้าสัวค่ะ เด็กหญิงพานิพักษ์นุตรินน้องจีว่าค่ะ เด็กหญิงพลอยนภัสคอทอนน้องพลอยค่ะ เด็กชายพรทวิทย์เจ้าน้องพรอสครับ ลวิสราคงดิตนะคะน้องมะลิค่ะ น้องเจ้าขาเดินคู่กับน้องเบรฟค่ะ เด็กหญิงพรณพัฒน์ต่อกำไรน้องเพียวค่ะ และพบกับน้องเชอรินลดาธนาธนกิจน้องยูนา น้องนิติพงษ์ระวาชัยน้องดิกกี้ค่ะ พนักงานนภาดอนโอรานน้องคุณนายค่ะ น้องมายูสติมาสำรีม่วงค่ะ น้องไอซ์ค่ะ น้องอ๋อมค่ะ พบกับคุณออนประภาค่ะ คุณไก่น้อยค่ะ คุณอ้อยสวยค่ะ ต่อด้วยคุณพัทธิราค่ะ เอย่าค่ะ คุณไข่มุกค่ะ เชิญแม่เปิ้ลค่ะ และผู้ได้รับรางวัลคิดมันนะคะ แห่งปีนี้นะคะมีของท่านเด็กหญิงมนทการวิรัตขจรเกียรติน้องพีมค่ะ น้องโพสน้องเพค่ะ น้องข้าวหอมค่ะ รสลินนาคงามน้องมิวสิกค่ะ น้องพรณพัฒน์ต่อกำไรน้องเพียวค่ะ เด็กหญิงชนะดานภาดอนโอลาน้องคุณนายค่ะ
และช่วงต่อไปไปพบกับการเต้นนะคะ โชว์เปิดเวที น่ารักน่ารักถึง2โชว์ด้วยกันไปรับชมกันเลย
โดยฉันยังไม่แก่ รถซื้อแกงนะคะ
การโชว์เต้นลีลาศของทีมครูนุชจังหวะ Offbeat ซึ่งเป็นผู้ชนะจากการแข่งขันทั้งหมด 5 คู่ค่ะ กิจกรรมยังไม่จบแค่นี้นะคะ ไปพบกับทีมลีลาลีลาศบางรักพัฒนา และปิดท้ายด้วยกิจกรรมดีๆ Project H Healthy ที่สนับสนุนการเต้นออกกำลังกายกับทีมเทศบาลบางรักพัฒนา ว้าว เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม กิจกรรมดีๆนำเสนอโดยรายการบันเทิง5วาไรตี้เช้าสดใสแบบนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมหลากหลายความบันเทิง เสียดายเวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพรรณราย รายการบันเทิง5วาไรตี้ช่อง 5 กดหมายเลข 5 เวลา 5 นาฬิกา